วิดีโอนี้จะว่าด้วยสมมติฐานและทฤษฎีต่างๆที่แฟนๆวิเคราะห์กันว่าเราอาจจะได้เจอใน Resident Evil 9 Requiem ซึ่งต้องย้ำนะครับว่าถ้ามันเกิดตรงถูกต้องขึ้นมา เนื้อหาในวิดีโอนี้จะเป็นการสปอยคุณผู้ชมในทันที ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่อยากคาดเดาอะไรไปก่อน อยากไปเจอทั้งหมดด้วยตัวเองก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปนะครับ
I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft.
เริ่มต้นกันที่ชายปริศนาที่น่าจะเป็นตัวร้ายหลักของเกมในภาคนี้กันครับ ต้องบอกว่ามันมีหลายคนที่ถูกเสนอชื่อเข้ามา จากที่ไปค้นมาก็จะมีตามนี้ครับ คนแรกก็คือออสเวล อีสเปนเซอร์ ผู้ก่อตั้งอัลเบล่าโดยเหตุผลที่สนับสนุนก็คือสำเนียงการพูด ความชอบในศิลปะคลาสสิก แล้วก็การเน้นย้ำถึงตัวละครนี้จากวิดีโอ Road to Requiem อย่างไรก็ตามจุดที่เป็นข้อโต้แย้งก็คือสเปนเซอร์ตายไปแล้วใน Resident Evil 5 โดยเขาถูกเวสเกอร์ฆ่าทิ้งในปราสาท แต่ทว่ามันก็มีทฤษฎีการคืนชีพด้วยเชื้อโมจาก Resident Evil Village เรารู้ว่าสเปนเซอร์เคยเจอกับมาเธอร์มิรันดานะครับ และรู้จักเชื้อรา ถ้าศพของเขาถูกเก็บกู้ไป หรือว่าเขามีเชื้อราในตัว ก็อาจจะคืนชีพได้ในรูปแบบความทรงจำหรือว่าร่างโคลนนั่นเองครับ คนที่ 2 ก็คืออัลเบิร์ตเวสเกอร์ แม้จะดูเหมือนตายไปแล้วใน Resident Evil 5 แต่ถ้าสเปนเซอร์ฟื้นกลับมาได้ด้วยแนวคิดเดียวกัน การเอาเวสเกอร์กลับมาพร้อมกับการกลายพันธุ์แบบใหม่ ก็จะทั้งเป็นการคืนสู่ความคลาสสิก แล้วก็ยังเป็นจุดเชื่อม Resident Evil ในยุคแรกๆเข้ากับ Resident Evil ในช่วงเวลาปัจจุบันได้อย่างลงตัว คนที่ 3 ร่างโคลนของคริสเรดฟิลด์ครับ ย้อนกลับไปตอนจบของ Resident Evil 8 Village คริสได้ค้นพบว่าหน่วย BSAA เริ่มใช้อาวุธชีวภาพเป็นทหาร ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าการทดลองในอดีต ฉะนั้นโอกาสในการโคลนนิ่งก็มีความเป็นไปได้ และถ้าคนที่ถูกโคลนนิ่งคือตัวเอกของเกม มิติของเรื่องราวก็อาจจะเปลี่ยนไปเลย แล้วก็คนที่ 4 แบรนดอนเบลลี่ครับ แบรนดอนเบลลี่คือหนึ่งในผู้ก่อตั้งองค์กรลับ The Connection หรือก็คือองค์กรที่สร้างเอเวอร์ลีนใน Resident Evil 7 เขาเคยเป็นลูกศิษย์ของเจมมาคัส แล้วก็ยังเคยทำงานวิจัย Progenitor Virus ในแอฟริกา ในเอกสารของ Resident Evil 5 บอกว่าเขาถูกลอบสังหาร แต่ว่าใน Resident Evil 7 ก็มีการเปิดเผยว่า BSAA ไม่มีการยืนยันการตายของเขา ฉะนั้นการนำตัวละครที่ถูกทิ้งไว้เป็นปลายเปิดเอาไว้มาใช้งานจึงสมเหตุสมผลมากกว่า และถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง มันก็จะทำให้เบลลี่เป็นตัวละครที่อยู่เบื้องหลังเงามืดมาตลอด การเปิดเผยตัวตนของเขาในภาคนี้จะเป็นการเชื่อมโยง Resident Evil 7 Resident Evil 8 และก็ภาคเก่าๆเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง หัวข้อที่ 2 จะว่าด้วยการกลับมาของยมทูตฮังครับ ฮังแห่งทีมอัลฟาเป็นตัวละครขวัญใจแฟนๆที่เต็มไปด้วยปริศนา และความสามารถในการเอาตัวรอดระดับเทพ ในเมื่อภาค Requiem ถูกวางไว้เพื่อคลายปมที่ค้างคาทั้งหมด มันจึงสมเหตุสมผลมากนะครับที่ฮังจะกลับมาด้วย ไม่ใช่แค่ในฐานะทหารรับจ้าง แต่เพื่อเปิดเผยปูมหลังของเขา สมมติฐานเกี่ยวกับฮังก็คือหลังจากอัมเบร่าล่มสลาย ฮังได้ผันตัวไปเป็นทหารรับจ้างอิสระ แต่ว่าเศษซากของอัมเบร่าอาจจะเรียกตัวเขากลับมาที่แรคคูนซิตี้เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปกป้องความลับที่ดำมืดที่สุดไม่ให้ถูกเปิดเผย เป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้สู้กับฮังที่มีสถานะเป็นศัตรู อาจจะได้เล่นเป็นฮังจากโหมดเนื้อเรื่องพิเศษ หรือว่าแม้แต่การตีความให้ฮังเป็นตัวละครชายปริศนาก็ยังได้ โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าแคปคอมจะเอาฮังกลับมาเล่าต่อแน่ๆ แต่ว่าจะด้วยสถานะแบบไหนคงต้องรอติดตามกันครับ หัวข้อที่ 3 องค์กร FBI ผู้อยู่เบื้องหลังหรือว่าตัวร้ายในเงามืดกันแน่ บทบาทของหน่วยงาน FBI ในภาคนี้ก็คือพวกเขาออกคำสั่งให้ตัวเอกของเรื่องอย่าง Grace Ashcroft ซึ่งเป็นตำแหน่งนักวิเคราะห์ทางเทคนิคของ FBI ไปทำงานภาคสนามทว่ามันก็เป็นจุดที่ชวนให้สงสัยนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ผิดวิสัยมากๆ กับเหตุผลในการส่งเจ้าหน้าที่ตำแหน่งนักวิเคราะห์เพียงคนเดียว ไปสืบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่องณโรงแรมร้างที่มีฆาตกรรมเกิดขึ้น ตามหลักการแล้วงานเสี่ยงตายแบบนี้ควรจะเป็นหน้าที่ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ไม่ใช่นักวิเคราะห์ที่นั่งทำงานเอกสาร มันก็เลยเกิดสมมติฐานขึ้นมานะครับว่าบางที FBI อาจจะเป็นตัวร้ายซะเอง หรือมีฝั่งตัวร้ายเข้ามาแทรกซึมภายในองค์กรนี้หรือเปล่าคำถามก็คือแรงจูงใจในการสังหารเกรซคืออะไรกันแน่ ซึ่งก็มีการคาดเดากันนะครับว่าบางทีเกรซอาจจะกำลังสืบสาวเรื่องราวจนเข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับโรคระบาดปริศนาที่เธอกำลังทำรายงานอยู่ครับ ทางเบื้องบนจึงส่งเธอไปที่โรงแรมร้างนั้นเพื่อให้ถูกเก็บหรือว่าให้ติดเชื้อตายไปเอง หรือถ้าไม่ใช่เหตุผลนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นเหตุผลเรื่องเลือดของเธอที่มีความพิเศษกว่าคนอื่น คนร้ายที่มี connection กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงใน FBI จึงขอให้พวกเขาส่งตัวเธอไปทำงานณโรงแรมแห่งนั้น หัวข้อที่ 4 สมมติฐานเกี่ยวกับวัคซีน Daylight ในฉากจบของ Resident Evil Outbreak File ที่ 1 นะครับ มันจะมีการอ้างถึงคณะนักวิจัยที่ได้คิดค้นวัคซีนรักษาทีไวรัสที่ชื่อว่า Daylight ได้สำเร็จ วัคซีนนี้ถูกใช้งานอย่างลับๆเป็นเวลากว่า 10 ปี สมมติฐานนี้มองว่าอลิซาแอชครอฟทำข่าวไปจนได้เจอวัคซีนอันนี้จนได้ และเธออาจจะเคยฉีดวัคซีน Daylight เข้าร่างกายนะครับ หรืออาจจะติดเชื้อแล้วก็รักษาหาย ทำให้ในเลือดของเธอมีแอนติบอดีต่อต้านไวรัส ฉะนั้นเมื่ออลิซาให้กำเนิดเกรซแอนติบอดีหรือว่าผลกระทบจากวัคซีนได้ถูกส่งต่อมายังลูกสาวด้วย ทำให้เลือดของเกรซพิเศษกว่าคนปกติทั่วไป ซึ่งพล็อตเรื่องในลักษณะแบบนี้ Resident Evil จะหยิบมาใช้บ่อยเช่นกัน เช่นเจค มิลเลอร์ลูกของเวสเกอร์ เชอรี่เบอร์กินเด็กน้อยที่ได้รับเชื้อ G ไวรัส แล้วก็โรสวินเทอร์ที่มีเชื้อโมในร่างกาย ฉะนั้นวัคซีน Daylight ก็อาจจะเป็นรากฐานที่ทำให้เกรซเป็นที่ต้องการของวายร้ายก็เป็นไปได้ หัวข้อที่ 5 การกลับมาของลีออน เอส เคนเนดีเชื่อว่าแฟนๆ คงคาดหวังว่าจะได้เล่นเป็นลีออนอีกครั้งนะครับ เพราะว่าภาค 7 กับ 8 เราจะมีคริสเป็นตัวละครเก่าที่กลับมามีบทบาทเด่นมากๆ ทว่าลีออนนั้นกลับเงียบหายไป ประกอบกับสมมติฐานเรื่อง FBI ที่มองว่าถ้ารัฐบาลสหรัฐคือตัวร้าย และแรคคูนซิตี้คือจุดศูนย์กลางลีออน เอส เคนเนดีก็คือตัวละครที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาปิดฉากเรื่องทั้งหมดลีออนเคยถูกรัฐบาลแบล็กเมย์ให้มาทำงานเป็นสายลับเพื่อแลกกับความปลอดภัยของเชอรี่เบอร์กินนะครับหรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ในภาคที่ 6 ที่ตั้งต้นด้วยจุดจบของอดัมเบนฟอร์ดผม recap ให้นิดนึงก็คืออดัมมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานและแน่นแฟ้นกับลีออนเอส เคนเนดีย้อนกลับไปตั้งแต่เหตุการณ์แรคคูนซิตี้ในปี 1998 นะครับ อดัมซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเป็นคนที่เห็นแววแล้วก็ดึงตัวลีออนเข้ามาทำงานให้กับรัฐบาลสหรัฐ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งหน่วยงาน DSO หรือว่า Division of Security Operation ซึ่งลีออนสังกัดอยู่ครับ ทั้งคู่จึงไม่ใช่แค่เจ้านายกับลูกน้อง แต่ว่าเป็นเพื่อนที่ไว้วางใจกันและกัน อดัมเป็นนักการเมืองที่มีความยุติธรรม และรู้สึกผิดกับสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐในอดีตทำลงไป ไม่ว่าจะเป็นการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท Umbrella หรือว่าเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ Raccoon City นะครับเขาเชื่อว่าการปกปิดความจริงมีแต่จะทำให้การก่อการร้ายชีวภาพรุนแรงขึ้น ฉะนั้นในปี 2013 อดัมตัดสินใจเปิดเผยความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ Raccoon City ต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ เพื่อแสดงความจริงใจและก็หวังว่าจะช่วยยุติสงครามชีวภาพทั่วโลกครับ แต่ทว่าการตัดสินใจครั้งนี้สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับเดเร็ก ซี ซิมมอนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติ และก็หัวหน้าองค์กรลับ The Family ซิมมอนมองว่าการเปิดเผยความจริงจะทำลายอำนาจและความน่าเชื่อถือของสหรัฐในเวทีโลก เขาจึงวางแผนกำจัดอดัม ในวันที่อดัมกำลังจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เพื่อเปิดเผยความจริง ซิมมอนได้สั่งการให้ปล่อยซีไวรัสในรูปแบบหมอกเข้าสู่มหาวิทยาลัยทำให้ผู้คนในงานเลี้ยงรวมถึงตัวประธานาธิบดีติดเชื้อ อดัมเกิดการติดเชื้อและกลายร่างเป็นซอมบี้ต่อหน้าลีออนและก็เฮเลนาฮาร์เปอร์ จากนั้นอดัมที่กลายเป็นซอมบี้ก็พยายามจะเข้าทำร้ายและกัดเฮเลนานะครับทำให้ลีออนจำเป็นต้องตัดสินใจยิงแสกหน้าเพื่อนรักของเขาด้วยมือตัวเองเพื่อช่วยชีวิตเฮเลนาการตายของเขาถูกซิมมอนบิดเบือนข้อมูลใส่ร้ายว่าลีออนและเฮเลนาเป็นผู้สังหารประธานาธิบดีทำให้ทั้งคู่ต้องหลบหนีและตามหาความจริงเพื่อลบล้างมลทินให้กับตัวเอง รวมทั้งเพื่อแก้แค้นให้กับเพื่อนรักในเวลาต่อมา ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรื่องราวในภาคที่ 9 อาจจะเป็นโอกาสสำคัญที่ลีออนจะได้ล้างแค้นให้อดัม โดยที่เขาอาจจะปรากฏตัวในฐานะผู้ให้คำแนะนำหรือว่าผู้ช่วยของเกรซเพื่อเปิดโปงความลับของ FBI ก็เป็นไปได้ นอกจากนั้นถ้าสมมติฐานเรื่องลีออนกลับมาจะเกิดขึ้นจริง เราก็เชื่อว่าเอดาก็น่าจะกลับมาเช่นกันครับ และอาจจะนำไปสู่บทสรุปความสัมพันธ์ของทั้งคู่สักที ประเด็นเรื่องที่ 6 อสุรกายร่างยักษ์ในตัวอย่าง gameplay แรก ๆ ที่ถูกปล่อยออกมานะครับศัตรูตัวหลักที่จะคอยไล่ล่าเกรซในโรงพยาบาลก็คือหญิงชราร่างยักษ์ที่ดูน่าสยดสยอง การปรากฏตัวของเธอก็มาพร้อมกับคำถามนะครับว่าตัวละครนี้จะมีเบื้องหลังซ่อนอยู่หรือไม่ ซึ่งสมมติฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเคยนำเสนอไปในวิดีโอก่อนๆแล้วนะครับว่าบางที monster คนนี้อาจจะเป็นอลิซาแอชครอฟหรือเปล่า เพราะแม้จะตายไปแล้วกว่า 8 ปี แต่ว่าร่างกายของเธอก็อาจจะถูกจับเอามาทดลองจนกลายสภาพเป็นสัตว์ประหลาด ข้อที่ 7 ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นของ Raccoon City พล็อตหลักของ Resident Evil 9 ระบุว่าจะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ของเหตุการณ์ Raccoon City นะครับ คำถามก็คืออะไรคือสิ่งที่พวกเรายังไม่รู้ อีกทั้งเมืองก็ถูกนิวเคลียร์ถล่มไปแล้วด้วย สมมติฐานเกี่ยวกับประเด็นนี้มองว่าเมืองอาจจะไม่เคยถูกทำลายโดยสมบูรณ์ รัฐบาลสหรัฐอ้างว่าใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์เพื่อยับยั้งการระบาด แต่ความจริงน่าจะเป็นระเบิดเชื้อเพลิงอากาศ ซึ่งสร้างความร้อนและก็แรงดันมหาศาลทำลายสิ่งปลูกสร้างและสิ่งมีชีวิต แต่ว่าไม่ได้ทิ้งกัมมันตภาพรังสีตกค้างเอาไว้ ประกอบกับฉากจบของ Resident Evil Outbreak เราจะได้เห็นภาพเจ้าหน้าที่รัฐบาลกำลังสแกนดูหลุมระเบิดของ Raccoon City และ cutscene ก็แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทางการได้กลับเข้าไปสร้างศูนย์วิจัยขึ้นมาใหม่ใจกลางหลุมระเบิดนั้น มันจึงมีความเป็นไปได้ที่รัฐบาลสหรัฐอาจจะถูกวางบทให้เป็นตัวร้ายที่แท้จริง พวกเขาร่วมมือกับ Umbrella มาตั้งแต่ต้น เมื่อเกิดเรื่องจึงสั่งระเบิดเมืองเพื่อทำลายหลักฐานและก็ปิดปากพยาน ไม่ใช่เพื่อช่วยโลกนะครับ จากนั้นเมื่อทุกอย่างสงบลง พวกเขาก็กลับเข้าไปในพื้นที่ที่ซึ่งถูกอ้างว่าเป็นเขตปนเปื้อนรังสีห้ามเข้า เป้าหมายก็เพื่อเก็บข้อมูลและก็วิจัยไวรัสต่อ ทีนี้จุดที่เชื่อมโยงกับ Resident Evil 9 ก็คือ โรงแรมร้างและก็สถานที่ในเกมอาจจะตั้งอยู่บริเวณขอบเมือง Raccoon City หรือว่าในเขตหวงห้ามที่รัฐบาลควบคุมอยู่นั่นเอง
Is everything ready? Yes, we'll be dropping two for each, beginning with sample T4. The rest will follow at 15-minute intervals.
ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้ Code The moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus รุ่น Zero มากับเลนส์แบบใหม่ Retina Amber แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ โดยเลนส์สี Amber ช่วยให้เราเห็นรายละเอียดบนจอมอนิเตอร์ได้ดีขึ้น เนื่องจากสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ 73%มากกว่าเลนส์กรองแสงใสปกติถึง 1.5 เท่า Ophtus Zero ยังมาพร้อมกับกรอบแว่นดีไซน์เรียบง่าย น้ำหนักเบามากๆ ทนทานต่อการกระแทกและการบิดงอ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Official Page ของ Ophtus แล้วก็ใช้ Code The moof เป็นส่วนลดได้เหมือนเช่นเคยครับ ข้อที่ 8 สมมติฐานเรื่องการสับขาหลอก การเปิดเผยว่าตัวเอกของเกมจะเป็นเกรซอาจจะเป็นกลยุทธ์ในเชิงการตลาดเท่านั้นก็เป็นไปได้ คือเราจะได้เล่นเป็นเกรซแน่ๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ภาคนี้จะมีตัวเอกหลายคนดำเนินเรื่องราวในแบบคลาสสิก ยกตัวอย่างภาค 2 ก็จะมีการดำเนินเรื่องราวแบบคู่ขนานระหว่างลีออนและแคลร์ รวมถึงจิลที่จะเป็นตัวหลักในภาคที่ 3 ผมก็เลยคิดว่าประเด็นเรื่องราวภาพรวมของเกมทั้งภาค 9 นะครับอาจจะยาวมากๆก็ได้ คือมีทั้งเนื้อเรื่องเกรซ เนื้อเรื่องลีออน เอดาหรือแม้แต่จิลวาเลนไทน์ก็จะเข้ามามีเอี่ยวกับสถานการณ์นี้พร้อมกัน หรือถ้าเกมไม่ได้ยาวมาก ทาง Capcom อาจจะนำเสนอออกมาเป็น DLC แยก เพื่อเล่าเรื่องราวแตกแขนงออกไป มันก็จะเกิดเป็นจิ๊กซอว์สำหรับประกอบเป็นภาพใหญ่ของเหตุการณ์ทั้งหมด หรือก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เรื่องราวทั้งหมดจะไปจบที่ภาคถัดไปก็เป็นไปได้ ซึ่งก็จะเป็นโมเดลเดียวกับ Resident Evil 7 แล้วก็ Resident Evil Village เพราะต้องไม่ลืมว่า Raccoon City Incident เป็นอีเวนต์ใหญ่ที่สุดของเกมนี้ ผมก็เลยมีความเชื่อส่วนตัวว่าโอกาสที่จะไม่จบในภาคนี้ก็มีสูงด้วยเช่นกัน เอาละครับ และประเด็นสุดท้ายข้อที่ 9 ก็คือ จะมีตัวละครหลักต้องสละชีวิตหรือว่าจากไปในภาคนี้ด้วยหรือเปล่า อย่างที่บอกนะครับว่า Raccoon City ให้กำเนิดตัวละครสำคัญสำคัญหลายคนในเหตุการณ์นี้ และภาคที่ 9 อาจจะเป็นบทส่งท้ายของพวกเขา เพื่อก้าวข้ามแล้วก็ส่งต่อไปสู่ยุคใหม่ เอาจริงๆตัวละครที่มีโอกาสตายมันก็เป็นไปได้หมดแหละครับ ทั้งลีออน จิล แคลร์หรือว่าแม้แต่เอดาคุณผู้ชมเลยครับไม่อยากให้ตัวละครไหนจากไปมากที่สุด คอมเมนต์มาแชร์กันนะ ข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ Resident Evil Requiem เปิดให้ Pre-order แล้วตั้งแต่วันนี้ ซึ่งผมก็ขออนุญาตแปะลิงก์ Affiliate ไว้ให้คุณผู้ชมที่ชอบวิดีโอแล้วก็อยากสนับสนุน The moof นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past.
Grace. They're coming.
Grace, confront that fear.
Ah, Miss Ashcroft. Come in.
What is happening here?
There's no escaping your destiny.
Hey! Help! What did you hide behind that painting?
We have so much to do.
Who are you? Why me?